ต่อเป็นทิกที่สองนะคะสิบห้าโมงคลจักรวาลใหญ่สิริธิติมะติเตชโชชยสิทธิมหิทธิมหาคุณาปริมิตาปุญญาธิการัสสะสัพพันตารายานิวารณาะสมัทธัสสะภควาโตอราหาัโตสมาสัมพุทธัสสะทวติงสะ มหาปุริสักคณานุภาเวนะอัศีตยานุพยัญชนะนุภาเวนะอัตุตระสะตะมังคลานุภาเวนะฉับพันนารังสิยานุภาเวนะเกตุมาลานุภาเวนะทัสปาระมิตานุภาเวนะทัสอุปป,ปาระมิตานุภาเวนะทัสประรัต ปะระมัฏฐปาระมิตานุภาเวนะสีละสมาธิปัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะธรรมาวนุภาเวนะสังขานุภาเวนะเตชานุภาเวนะอิทานุภาเวนะพระลานุภาเวนะเยยะธรรมานุภาเวนะจตุราศีติสหัสสะธรรมขันทานุภาเวนะนวโลกุตตระธรรมานุภาเวนะอัถังคิกามคานุภาเวนะ อัธสมาปฏิยานุภาเวนะละพิญญาณุภาเวนะจตุสัจจญานุภาเวนะทัศภะยานุภาเวนะสพัญยุตยานุภาเวนะเมตากับุนาโมทิตาอุเบคานุภาเวนะสภพปริตานุภาเวนะราตนตยะสระนานุภาเวนะตุยหังสภะโรคะโสกุปัตถวทุกขะ โทมานัสุปายาสาวินาสันตุสภะอันตรายาปิวินาสันตุาานตาาานสภะสังกปาตุยหังสมิชันตุทีคายุตาตุยหังหหตุสตวัสาวชีเวนะสะมังคิโกโหตุสัพพทาอากาสะปัปพะตาวะนะภูมิคังคามะหาสมุทาอะรักขะกาเทวตาสะทาตุมเหอนุรักขันตุ พระวัตุสศพะมังคลังรัคขตุสัพพะเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาสุตีพระวันตุเตพระวัตุสศพะมังคลังรัคขตุสัพพะเทวตาสัพพะธรรมานุภาเวนะสัทธาสุตีพระวันตุเตพระวัตุสศพะมังคลังรัคขตุสัพพะเทวตาสัพพะสังฆานุภาเวนะสัทธาสุตีพระวันตุเตนักขัดแตยักษ์ขะภูตานางปาปะคาหะนิวารนาปริตตสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัฏฐเวนักขัดแตยักษ์ขะภูตานางปาปะคาหะวินะนิวารนาปริตตสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัฏเว นักขัตยะขคาปูตานางป,ปาปะคะหะนิวาราณาปริตาสานุภาเวนหันตวาเตสังอุปัฏฐเวสิบหกพระเทระตคาถาอาติตังนานวาคะเมยะนับปฏิกังเขอานาคะตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ร่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะทะตีตำปะฮีนันตำ อปตัตตญจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอนละไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุปันน,นจะโยธรรม,มังตถาตถาวิปัสติอสังหิราอสังกุปปังตังมิทยามะนุพละเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งปัจจุบันไม่งอนง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนันได้บุคคลนั้นพึงจเจริญธรรมในนั้นเนืองเนืองให้โปร่งเถิดอาเชวะกิจจะมาตับปังโกชัญญามารนานังสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นาฮีโนสังคารันเตนะมหาเสนีนามัจจุนาเพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหารได้มาตาปีอโหรตะมัตตันทิตังตังเวพัเทกะรัตโตติสันโตอาจิคเตมุนีติพามุนีผู้สงบง่อมเรียบบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแล้วว่าผู้มีราตีหนึ่งจะเิมด้วยประการชนีแล สิบเจ็ดอภินหาปัจเจเวคณะปาถาชราธรรมมำหิชรา,างอนัตติตาเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาธรรมมำหิพระยาทิงอนัตติตาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะธรรมมำหิมรณะนางอนัตติตาเรามีความตายเป็นธรรมดาเราจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สัพเพหีเหมปีเยห,หิมะมะนาเปหินานาภาวโววินาภาโวโรเราจะละเบนเป็นต่างๆคือว่าจะต้องได้พัดพลาจากของรักของเจริญใจทั้งสิ้นไปกรรมสกรรมหิกรรมทายาทากรรมโยนิกรรมพั กรมปฏิสารนาเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกรามกรษณามีกัลยาณันางวาปาปะกังวาตัสสาทายาธาภวิสามนี้เราจะทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสึกไปเอวังอัมหีอภินหาปัจเจเวกิตักพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอยู่อย่างนี้ทุกๆวันเทิน สิบแปดพรมวิหารภาวนาเมตตาใหญ่เอวังมีสุตังเอกัางสมัยยังพระควาสาวัตถียังวิหารติชะเชตวะเนอนาถเป็นที่กัศอาราเมกัตระโคพระควาพิขุอามันเตศิพิขวติพัันเตติเตพิขุพระวะโตปัจจุกสุงพระควาเอตตะทวจะเมตตาญาพระคิดพิขเวเจโตวิมุติยาอเศวิตายาภาวิตายาภุริกตายาญานีกตายาวัตุกตายาอนุทิตายาปริจิตายาสุสมารัตายาเอกา ทศัศนิสังสาาติกังขะกตเเมเอทะเอกาทัศะสุขังสุปฏิสุขังปฏิพุชตินะปาปังสุงสตินังปัสติมนุสานังปิโยโหติอมน,นุสานังปิโยโหติเทวตารคันตินาสาักขิวาวิสังวาสตังวากะมะติตุวะตังจิตตังสมาธิติมุขวันโนวิปสีทติอะสมัมมุทโหกาลางังอกะกโรติอุตริงอปติวิชนโตพรมโลกูปะ โอโห่ิเมตายาพิคเวเจโตวิมุตติยาอเสวิตายาภาวิตายาภาหุลิกตายาญาณิกตายาวัฏถุกตายาอนุทิตายาปริจิตายาสุสัมมารัตถายาอิเมเอกาทสานิสังสาปาติกังขะอัธิอโนทิโสภระนาเมตตาเจโตวิมุตติอธิโอทิโสภระนาเมตตาเจโตวิมุตติอัธิทิสาภระนาเมตตาเจโตวิมุตติกติหักาลิเอนุโต อนุทิโสพระนาเมตตาเจโตมุติกติหาการิหิอทิโสพระนาเมตตาเจโตมุติกติหาการิหิทิสาพระนาเมตตาเจโตมุติปัญจหาการิหิอานุทิโสพระนาเมตตาเจโตมุติสัตหาการิหิอทิโสพระนาเมตตาเจโตมุติทัศหาการิหิทิสาพระนาเมตตาเจโตวิมุติกตะเมหิปัญจหาการิหิอนุทิโสพระนาเมตตาเจโตวิมุติ สเพสัตตาเวลาอภยาปัชชะนีคาะสุกียตนะปเรยันตุสัพเพปานะเวลาอภยาปัชชะนีคาะสุกียตนะปเรยันตุสัพเพปูตะเวลาอภยาปัชชะนีคาะสุกียตนะปเรยันตุสัพเพปุคะลาเวลาอภยาปัชชะนีคาะสุกียตนะปเรยันตุสัพเพตภาวะปเรยาปนาเวลาอภยาปัชชะนีคา ส,ส, coating, สุขีอัตานังปรหิหารันตุติอิเมหิปัญจหาการีอนุทิโสพรรณนาเมตตาเจโตวิมุตติกะตัมมิหิสัตหาการีอนุทิสโสพรรณนาเมตตาเจโตวิมุตติสัพพาอิทิโยอเวราอภยาปาชานีคาะสุขส э ีอัตานังปริหารันตุสัพเพปุริสาอเวราอภยาปาชานีคาะสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพอริยา อเวลาอภยาปัจจานีค่ะสุขีตนังปริยนันตุสเพอนาริยาอเวลาอภยาปัจจานีค่ะสุขีตนังปริยนันตุสภพเทวะอเวลาอภยาปัจจานีค่ะสุขีตนังปริยนันตุสเพมนุษาอเวลาอภยาปัจจานีค่ะสุขีตนังปริยนันตุสเพมินิปติกาอเวลาอภยาปัจจานีค่ะสุขีตนังปริยนันตุอิเมหิสัต ตาหาการลหิโอทิโสพระนาเมตตาเจโตวิมุตติกัตเเมหิทัสหาการลหิทิสามพระนาเมตตาเจโตวิมุตติสัพเพปุริติมายะทิ่สายยะตตาอาเวลาอภยาปัาชานิคาะสุคีตานังปะเดนาตุาาสัพเพปุริติมายะทิสายยะตตา เวลาพยาปัจญานีค่ะสุขีอัตนาปเรยานตุสเพทอุตรายะทิสายะสัตตาเวลาพยาปัจญานีค่ะสุขีอัตนาปเรยานตุสเพทักขีนายะทิสายะสัตตาเวลาพยาปัจญานีค่ะสุขีอัตนาปเรยานตุสเพปุรัติมายะอนุทิสายะสัตตาเวลาพยาปัจญานีค่ะสุขีอัตนาปเรยานตุสเพปัจิมายะอนุทิสายะสัตตาเวลาพยาปัจญานีค่ะสุขีอัตนาปเรยานตุสเพอุตรายะอนุทิสายะสัตตาเวลาพยาปัจญานีค่ะสุขีอัตนา ปริยตัวสพเพยทิมายาทิสายาสตาเวลาพยาปัญชานีค่ะสุกียัตนาปริยันตุสัพเพอุปริมายาทิสายาสตาเวลาพยาปัญชานีค่ะสุกียัตนาปริยันตุสัพเพยบุรัติยายาทิสายาปานาเวลาพยาปัญชานีค่ะสุกียัตนาปริยันตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายาปานาเวลาพยาปัญชานีค่ะสุกียัตนาปริยันตุสัพเพอุตรายาทิสายาปานาเวลาพยาปัญชานีค่ะสุกียัตนาปริยันตุสัพเพทักขินายาทิสายาปานาเวลาพยาปัญชานีค่ะสุกีอตนาปริยัลตัวสะเพยบุรัติ เวลาพยาปัจชานีค้าตุกี้จะนำไปเรียนตุสัพเพปัจชิมายะอนุทิสายาปานาเวลาพยาปัจชานีค้าตุกี้จะนำไปเรียนตุสัพเพตรายะอนุทิสายาปานาเวลาพยาปัจชานีค้าตุกี้จะนำไปเรียนตุสัพเพทักขีนายะอนุทิสายาปานาเวลาพยาปัจชานีค้าตุกี้จะนำไปเรียนตุสภเพเหติมายะทิชายาปานาเวลาพยาปัจชานีค้าตุกี้จะนำไปเรียนตุสัพเพอุปริมายะทิชายา ไา้นะเวลาพยาปัญชานีค <ia> ่ะสุคีตันังปริยนตุสภเพปุรติมายะทิสายยะผูตาเวลาพยาปัญชานีค่ะสุคีตันังปริยนตุสภเพปัจฉิมายะทิสายยะผูตาเวลาพยาปัญชานีค่ะสุคีตันังปริยนตุสภเพศอุตรายะทิสายยะผูตาเวลาพยาปัญชานีค่ะสุคีตันังปริยนตุสภเพทักีนายะทิสายยะผูตาเวลาพยาปัญชานีค่ะสุคีตันังปริยนตุสภเพปุรติมายะอนุทิสายยะผูตาเวลาพยาปัญชานีค่ะสุคียตนนังปริยนตุสภเพปัจฉิมายะอนุทิส สุคีอัตนาปเรยันตุสัพเพอุตตรายะอนุทิสายะผูตาเวราอภยาปัจชานิค่ะสุคีอัตนาปเรยันตุสัพเพทักขีนายะอนุทิสายะผูตาเวราอภยาปัจชานิค่ะสุคีอัตนาปเรยันตุสัพเพเหติมายะทิสายะผูตาเวราอภยาปัจชานิค่ะสุคีอัตนาปเรยันตุสัพเพอุปริมายะ ทิสายะภูตาเวลาพยาปัจญานีคะสุขีตายนางปริยันตุสภเพปุรติมายะทิชายะปูกลาเวลาพยาปัจญานีค่ะสุขีตายนางปริยันตุสพเพปัจิมายะทิชายะปุคลาเวลาพยาปัจญานีคะสุขีตายนางปริยันตุสภเพตระยะทิชายาผคกลาเวลา อภยาปัชานีคะสุขีอตนาปิรัานตูสเพททักขีนายะที่ไยาปุคาลาเวลาอภยาปัชานีคะสุขีอัตนาปิรัานตูสเพปุรธิมายะอนุทิสายาปุคาลาเวลาอภยาปัชานีคะสุขีอัตนาปิรัานตูสเพัปชิมายะอนุทิสายาปุคาลาอะเวลาอภยาปัชานีคะสุขีอัตนาปเรลานตุสเพทตะยะอนุทิสายาปุคาลาเวลาอภยาปัชานีค่ะสุขีอัตนาปิรัานตูสเพททักขนายะอนุทิสายาปุคาลาเวลาอภยาปัชานีค่ะสุขีอัตนาปเรลานตูสเพ เอธิมายาที่ทายบปุคราเวลาพยาปัจชานีคาสุขียาตนาปริรันตุสัพเพอุปาริมายะที่ทายาปุคราเวลาพยาปัจชานีคาสุขียตนาปริรันตุสัพเพปุรธิมายาที่ทายอัตภาวะปริยาปัญนาเวลาพยาปัจชานีคาสุขียตนาปเรรันตุสัพเพปฏิมายาที่ทายอัตภาวะปริยาปัญนาเวลาพยาปัจชานีคาสุขียตนาปริรณนตุสัพเพอุตารยะที่ทายอัตภาวะปริยาปัญนาเวลาพยาปัจชานีคาสุขียตนาปเรรันตุสัพเพทักขินายาที่ทายอัตภาวะ ปริยาปัญนาเวลาภยาปจานี้ค่ะสุขียะตนางปริยาลันตุสเพพปุรติมายะอนุทิสายะอัตตาภาวะปริยาปัญนาเวลาภิยาปจานี้ค่ะสุขียะตนางปริยาลันตุสเพปัปจิมายะอนุทิสายะอัตตาภาวะปริยาปัญนาเวลาอภิยาปชานี้ค่ะ สุขีอัตนาปริหารัตุสัพเพอุตตรายะอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปัญนาเวลาภยาปัจชานีคาสุขียัตนาปริารัตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปัญนาเวลาภยาปัจชานีคาสุขียัตนาปริารัตุสัพเพธิมายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปัญนาเวลาภยาปัจชานีคาสุขียัตนาปริารัตุสัพเพอุปริมายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปัญนาเวลาภยาปัจชานีคาสุขีอัตนาปริหารัตุ สภาปุราชิมายาทิสายาอิทธิยอเวราอภยาปัชานิค่าสุขีอตนาปเริยรันตุสภาปัจฉิมายาทิสายาอิทธิยอเวราอภยาปัชานิค่าสุขีอตนาปเริยรันตุสภาอุตรายาทิสายาอิทธิยอเวราอภยาปัชานิค่าสุขีอตนาปเริยรันตุสภาทักขินายะ ทิชายาอิทิโยอเวราอพยาปัชชะนี้ค่ะสุขียะตนางปะริยรันตุสัพพะอุรทิมายะอนุทิสายาอิทิโยอเวราอพยาปัชชานี้ค่ะสุขียะตนางปะริยรันตุสัพพะปัชมายะอนุทิสายาอิทิโยอเวราอพยาปัชชานี้ค่ะสุขียะตนางปะริยรันตุสัพพาอุตารายะอนุทิสายาอิทิโยอเวราอพยาปัชชะนี้ค่ะ สุข <ersch> ีอัตตานังปริยัลันตุสัพพะทักขีนายะอนุทิสายะอิทิโยอเวราอภิยาปัชานิค่ะสุขีอัตตานังปริยัลันตุสัพพะเหติมายะทิสายะอิทิโยอเวราอภิยาปัชานิค่ะสุขีอัตตานังปริยัลันตุสัพพะอุปริมายะทิสายะอิทิโยอเวราอภิยาปัชานิค่ะสุขีอัตตานังปริยัลันตุสัพเพปุริมายะทิสายะปุริสาอเวราอภิยาปัชานิค่ะสุขีอัตตานังปริยัลันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะปุริสาอเวรา อภิยาปชานิฆาสุขียตนณปรหารัตุสะเพตตรายะทิสายะปุริสะเวราอภยาปชานิฆาสุขียตัปรหารัตุสพเพตตคีนายะทิสายะปุริสะเวราอภยาปชานิฆาสุขียตนปรหารัตุสพเพปุริมายะอนุทิสายะปุริสะเวราอภยาปชานิฆาสุขียตนปรหรัตุสพเพปฉิมายะอนุทิสายะปุริสะเวราอยาปชานิฆาสุขียนตัปเรหรัตุสพเพตตรายอนุทิสายะปุริสะเวราอภิยาป นีค่ะสุขีอาย์นังปริยั่ตุสัพเพปริมายาทิ่ายาปุริสาเวลาพยาปัจฉานีค่ะสุขีอาย์นังปริยั่ตุสัพเพปริมายาทิ่ายาปุริสาเวลาพยาปัจฉานีค่ะสุขีอาย์นั่งปริยัตุสัพเพตุปุรษิมายาทิ่ายาอริยาเวลาพยาปัจฉานีค่ะสุขีอาย์นั่งปริยั่ตุสัพเพปัจฉิมายาทิ่ายาอริยาเวลาพยาปัจฉานีค่ะ สุขียตนาปริยาลันตูสัพเพอุตรายาที่ทายะอริยาอเวราอภยาปัชชานี้ค่สุขียตนาปริยาลันตูสัพเพทักขินายะทิ่ทศยะอริยาอเวราอภยาปัชชานี้ค่สุขียตนาปริยาลันตูสัพเพปุรติมายะอนุทิสายะอริยาอเวราอภยาปัชชานี้ค่สุขียตนาปริยาลันตูสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะอริยาอเวราอภยาปัชชานี้ค่สุขียตนาปริยาลันตูสัพเพอุตรายะอนุทิสายะอริยาอเวราอภยาปัชชานีาสุขิ้ค่ะุอน ที่ซายะอริยาเวราอภพยาปัจชานีค่ะสุขีอตนาปริหัรตูสเพที่มายาที่ายะอริยาเวราอภพยาปัจชานีค่ะสุขีอาตนาปริหารตูสพเพศปริมายาที่ซายะอริยาเวราอพยาปัจชานี่ค่ะ สุขีอัตนาปริยรันตูสัพเพปุรติมาญาที่สยญอนาริยาเวราอภยาปัจชานิค่ะสุขีอัตนาปริยรันตุสัพเพปัจฉิมาญาที่สยะอนาริยาเวราอภยาปัจชานิค่ะสุขีอัตนาปริยรันตุสัพเพอุตตราญาที่สยญอนาริยาเวราอภยาปัจชานิค่ะสุขีอัตนาปริยรันตุสัพเพทักขีนายาที่สายญอนาริยาเวราอภยาปัจชานิค่ะสุขีอัตนาปริยรันตูสัพเพปุรติมายา อนุทิสายะอนาริยาเวราอภยปัปชานิค่ะสุขีอัตนาปเรยาลัตุสัพเพปชิมายะอนุทิสายะอนาริยาเวราอภยปัปชานิค่ะสุขีอัตนาปเรยาลัตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะอนาริยาเวราอภยปัปชานิค่ะสุขีอัตนาปเรยาลัตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะ อนาิยาเวราพยาปัชานี้ค่ะสุขียตนะปริรันตุสพเพศท่มายาท่ซายะอนาิยาเวราพยาปัชานี้ค่ะสุขียตนะปริยรันตุสพเพศอุปริมายาท่ซายะอนารยาเวราพยาปัชานี้ค่ะสุขียตนะปริหารันตุสพเพปัิมายาทิซายาเทวาเวราพยาปัชานี้ค่ะสุขียตนะปริยรันตุสพเพศปัจฉิมายาทิซายาเทวา อเวลาอพยาปัจชานีค่ะสุขีอัตนาปรรยานตุสภเพุตระายาทิชายาเทวาเวลาพยาปัจชานีค่ะสุขีอัตนาปรรยานตุสภเพศทักขินายาทิชายะเทวาเวลาพยาปัจชานีค่ะสุขีอัตนาปรรยานตุสพเพปุรัิมายะอนุทิสายะเทวาเวลาพยาปัจชานีค่ะสุขีอัตนาปรรยานตุสภเพปัชชิมายะอนุทิสายาเทวาเวลาพยาปัจชานีค่ะสุขีอัตนาปรรยานตุสภเพตระายานุทิสายาเทวาเวลาอพยาปัจชานีค่ะ สุขียาตนาปริยะร่นตุสัพเพทักขีนายะอนุทิสายะเทวาเวาราพยาปัชานิค่ะสุขียาตนาปริยะร่นตุสัพเพทิมายะทิสายะเทวาเวาราพยาปัชานิค่ะ สุขีอัตนาปเรลานตุสัพเพศปริมายาทิสายาเทวะเวลาอภยาปัจฉานิคะสุขีอัตนาปเรลานตุสัพเพปุรติมายาทิสายามนุสาเวลาอภยาปัจฉานิคะสุขีอัตนาปเรลานตุสัพเพปัปชิมายาทิสายามนุสาเวลาอภยาปัจฉานิคะสุขีอัตนาปเรลานตุสัพเพศตระยาทิสายามนุสาเวลาอภยาปัจฉานิคะสุขีอัตนาปเรลานตุสัพเพทักษิณายาทิสายามนุสาเวลาอภยาปัจฉานิคะสุขีอัตนาปเรลานตุสัพเพปุรติมายะอนุทิสายามนุสาเวลาอภยาปัจฉานิ ค่ส <łość> ุข an ีตัณห <shocked> <mujer> <out> <turns> ์ปะเรลานตุสัพเพปชิมายะอนุทิสายะมนุษยเวลาปยาปัชฌานิคาสุขีตัณห์ปะเรลานตุสัพเพตะระยะอนุทิสายะมนุษยเวลาปยาปัชฌานิคาสุขีตัณห์ปะเรลานตุสัพเพตะคีนายะอนุทิสายะมนุษยเวลาปยาปัชฌานิคา สุขีอัตนาปริยรัตสุสัพเพปุรมายาทิสายยามนุษาเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตนาปริยรัสุสัพเพปริมายาทิสายยามนุษาเวลาพยาปชานิค่สุขีอัตนาปริยรัตสุสัพเพปุริมายาทิสายาวนิปฏิกาเวลาพยาปชานิค่สุขีอัตนาปริยรัตสุสัพเพปจฉิมายาทิสัยยาเวนิปฏิกา เวลาพยาปัชชานิค่ะส um, ุขีอาตนางปริยานตูสัพเพทักขีนายาธิสายาวินิปฏิกาเวลาพยาปัชชานิค่ะสุขีอัตนางปริยานตุสัพเพปุรติมายาอนุทิสายาวินิปติกาเวลาพยาปัชชานิค่ะสุขีอาตนางปริยานตุสัพเพัปฉิมายาอนุทิสายาวินิปฏิกาเวลาพยาปัชชานิค่ะสุขีอตนางอาตนาิปติยร่านตูสัพเพทักขีนายาอนุทิสายาวินิปฏิกา อเวลาอภิยาปัชฌานิฆาสุเคียตัณห์ referral, Arrow, ator, Whew ปาริหัรันตุสภเพที่มายาที่ทายาวินิปติกาเวลาอภิยาปัชฌานิฆาสุเคียตัณห์ปาริหัรันตุสภเพอุปนิมายาที่ทายาวินิปติกาเวลาอภิยาปัชฌานิฆาสุขคียตนณหปาริฮัรันตุติอิเมหิทัสหการิหิทิซาภรณานิเมตตาเจโตมุติสัพเพสังสัตตานังปีระวังวัชชะตวะปีระนายยะอุปฆาณางวัชชตวะอนุปปาคาเตนะ สันตาปาวะเชตว่อสันตาเปนะปริปริยาธาณะวะเชตว่อปริยาธาเนนะวิเฮสังวะเชตว่อวิเฮสายาสัพเพสัตตาเวริโนหนตุมาเวริโนสุขิโนหนตุมาทุขิโนสุขิตัตตาหนตุมาทุขิตัตตาติอิเมหิอัฏฐฮากาลิหิสัพเพสัตตาเมตายาติเมตตาตังธรรมังเจตยาติติเจโตสัพพปยาพยาปาทับะปริยุตธาเนหิ มุจตีติวิมุติเมตตาจาเจโตวิมุติจาติเมตตาเจโตวิมุติเมตตาพรหม,มวิหารภาวนานิถิตาสิบเก้าเทวตาอุยโยชนะคาถาบทสรงเทวดา ทุกขาปาฏิจานิทุกขพยาปาตาจานิพยาโสกาปาฏะจานิโสกโสตุสภเพปิป,ปานินโนเอตาวตาจาอะมมหิหสภะทงังปุญญาธรรมปะทงังสพเทวานุโมทันตุสัภะสัมงปติสิทธิยาทานังท่ทันตุส,าาสปปตัทาทายาสีลังละคันตุสพะทาภาาวนาภิรตาหนตุขชันตุเทวตาคาตา สัพเพพุทธาพระปัตตาปัจเจกานันจะยังพระรังรหันตานันจะเตเชนะราคังพันธามีสัพโซสัพเพพุทธาพระปัตตาปัจเจกานันจะยังพระรังรหันตานันจะเตเชนะราคังพันธามิสัพโซสัพเพพุทธาพระปัตตาปัจเจกานันจะยังพระรังรหันตานันจะเตเชนะราคังพันธามิสัพโซสัพเพพุทธาพระปัตตาปัจเจกานันจะยังพระังรหันตานันจะเตเชนะราคังพันธามิสัพโซสัพเพพุทธาพระปัตตาปัจเจกานันจะยังพระรังรหันตานันจะเตเชนาราคังพันธามิสัพโซสัพเพพุทธา พระปัตตาปัจเจกานันจะยังพระรังรันตานันจะเตเชนาระคังพันธามิสัพโซสัพเพพุธาพระปัตตาปัจเจกานันจะยังพระรังรันตานันจะเตเชนาระคังพันธามิสัพปโตสัพเพพุธาพระปัตตาปัจเจกานันจะยังพระรังรันตานันจะเตเชนาระคังพันธามิสัพโตสัพเพพุธาพระปัตตาปัจเจกานันจะยังพระรังรันตานันจะเตเชนาระคังพันธามิสัพโส วยอนุภาพแห่งสัตจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเปียนและอนิสงส์แห่งการบูชาพระราลไะะตใด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปรลิตและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้านานสาวุสามาตนอกนายถืภาพมาตยนอกครอบครัวของข้าพเจ้าพี่น้องพองเพื่อนครอบครัวานาขนกความพิตุลูลครอบครัวานาธนมควพรมโปครอบครัวสามสิงครอบครัวยอดเศรษฐีผู้สร้างทีมงานและแอดมินทุกท่านขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอข้าพเจ้านาสาวุสามาตนอกนายถืภาพมาตนอกครอบครัวของข้าพเจ้าพี่น้องพองเพื่อนทั้งหลาย ครอบครัวนางกนกพรพชรกูลครอบครัวนางธนพรปมโพครอบครัวสามสิ่งครอบครัวยศเศรษฐีผู้สร้างทีมงานและแอดมินทุกท่านเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอโดยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการดสัะยายมลและธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดหนวยพรให้แก่ข้าพเจ้านางสาวอุสามัดนอกในสุภาพมัดนอกครอบครัวของข้าพเจ้าพี่น้องเอนเพื่อน ois, o, อ B, ıyla, ทั้งหลายครอบครัวนางกนกพรพชรกูลครอบครัวนางธนพรปมโพครอบครัวสามสิ่งครอบครัว้าเศรษฐีผู้สร้างทีมงานและแอดมินทุกท่าน และวัตถุมงคลพระปิตายยอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญว้ครู68ดตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่3สิ่งสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระปริษ์จงสำเร็จศักดิ์สิทธุป,ประการเทินบุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนาขอน้มถวา,ายเป็นพุทธ,ธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาขอส่ง ขอผลบนนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่ว,สวมสมบูรณ์เจริญจิริพเมลานทุกท่านขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวงมีแต่ความสุขกายสุขใจประสบความสําเร็จ,จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานมีชัยชนะต่ออุปสรรคละมารทั้งหลายสมบูรณ์พร้อมด้วยทัณฑสานสมบัติบริวารสมบัติมีดวงตาเห็นธรรมสำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐานเกิดปัญญาญาและ,จะเจริญด้วยจตุรภิทัพร,รชัยทั้งสี่คืออายุวันสุขขะพระเทินขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยศษถิทุกท่านค่ะจบแล้วนะคะ ep ที่ยี่ส เจอกันอีพีหน้าที่21นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย